สวัสดีครับ ผมนาย pottawat vanichpipat รหัส ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามสองศูนย์ศูนย์ นะครับ วันนี้จะมาทำโมเดลตั้งโต๊ะโดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ เลือกชิ้นงานแบบ Part ครับ สเก็ตแบบ Top Plane ครับ เริ่มแรกวาด Center Line ก่อนเลยครับ กำหนดขนาดเป็น สองร้อย นะครับ แล้วก็ใช้ Center Line วาดคร่าวๆนะครับ อ่ะ ต่อมากำหนดขนาดนะครับ อ่ะ ต่อมาให้เส้นนี้เนี่ย ห่างกัน ยี่สิบ นะครับ นี่ก็ห่างกัน ยี่สิบ ห่างกัน ยี่สิบ ห่างกัน ยี่สิบ นะครับ ห่างกัน ยี่สิบ นี่ห่างกัน ยี่สิบ เอา นี่ห่างกัน สิบ พอครับ นี่ห่างกัน สิบ แล้วก็เนี่ย ให้ความยาวเป็น หนึ่งร้อย ก็พอครับ อ่ะ โอเคนะครับ ต่อมาเราจะมาใช้ สปาย นะครับ ลากตามจุดเลยฮะ เปิบ เปิบ อ่า เราจะมาได้รูปแบบนี้นะครับ อ่ะ พอเอาเมาส์ไปวางแล้วจะรู้ว่าเป็นเส้นเดียวกันนะครับ อ่ะ ต่อมาเรามา extrude ครับ ยืดออกประมาณ ยี่สิบ ครับ อืม คลิกโอเคครับ ต่อมาจะมาใช้คำสั่ง draft นะครับ คลิกด้านบนและคลิกด้านข้าง ให้เป็น สามสิบ องศานะครับ กด apply อาจจะได้มาเป็นแบบนี้นะ คลิกโอเค ต่อมาเราไปดูด้าน bottom บ้างนะครับ เราจะมาใช้คำสั่ง shell กันนะครับ กดที่ shell ครับ คลิกด้านหน้าด้านล่าง อ่ะแล้วคลิกโอเค อ่า จะได้มันเป็นแบบนี้นะครับผม ต่อมาเนี่ย เรามาคลิกที่ อ่ะ เรามา fillet ด้านบนก่อนดีกว่านะครับ ไปที่ fillet นะครับ คลิกเส้นนี้นะ fillet ลงไปประมาณ ห้า ก็พอนะครับ อ่ะ คลิกโอเค โอเค ต่อมามาดูด้านล่างนะครับ คลิกที่เส้นนี้นะครับ แล้วไปเลือกที่ plane เพื่อสร้างระนาบนะครับ อ่ะ คลิกโอเค กด normal to นะครับ ต่อมาสเก็ตครับ ใช้ลายธรรมดาสเก็ตนะฮะ ลากจากจุดนี้เนี่ย ถึงจุดนี้ครับ อ่า ต่อมานี้เส้น เส้นกลางนะ ลากจากจุดนี้เนี่ย ถึงจุดนี้ อ่ะ แล้วคลิกโอเคนะครับ ต่อมานะครับ เรามาสร้างวงกลมครับ สร้างมั่วๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกำหนดขนาดทีหลัง ใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดนะครับ ให้มีขนาดเป็น ห้า แล้วกันนะ นี่ก็ห้า นี่ก็ห้านะครับ นี่ก็ห้าครับ แล้วให้เนี่ย ห่างจากจุดนี้เนี่ย ประมาณ สิบ ครับ นี่ก็ห่างจุดนี้เนี่ย ห่างมา สิบ เหมือนกันครับ ตอนนี้ห่างจากจุดนี้เนี่ย สิบ เหมือนกัน ทั้งสี่จุดเลยนะ คลิกโอเค ต่อมาเรามาใช้คำสั่ง lift นะครับ คลิกที่ lift เลย อ่ะ เลือกเป็น both side นะครับ ความหนาให้เป็น สอง ก็พอครับ อืม ละ เนี่ย ดูว่าให้กด normal to sketch แล้วนะครับ แล้วคลิกโอเคเลย อ่ะ มันจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาครับ เราจะมาทำขาโต๊ะกันครับ ก็ไปที่ Circle นะครับ เลือกระนาบนี้แหละ อ่ะ ต่อมาสร้างที่จุดศูนย์กลางครับ ให้เท่ากับขนาดของวงกลมเดิมนะครับ อ่ะ ด้านบนด้วยนะครับ อ่ะ พอเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ extrude นะครับ ยืดมันออกมาประมาณ ห้าสิบ นะครับ อ่ะ แล้วคลิกโอเค อ่ะ แล้วไปกดดูแบบ isometric นะครับ อ่ะ จะได้แล้วครับ นี่ครับ โมเดลโต๊ะ อ่ะ น่ารักหรือเปล่าครับ งั้นก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ